สวัสดีค่ะ Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของงานเลขาครั้งที่ 16 นะคะ ว่ามีอะไรบ้างรายการโอนจ่ายเบิกครบค่ะถังไวน์นะคะ เดี๋ยวพี่ปอจะ สัปดาห์หน้า ก็คือพี่ปอจะเดินไปที่ถนนไม้บางโพ ซึ่งก็จะมีถังจำลอง อาจจะมี ถังไวน์ที่เราต้องการ ซึ่งก็มีคนแนะนำมาว่าตรงนี้มีแน่นอนนะคะ Power Bank พี่ก๊อฟให้สั่งเพิ่ม 30 อันรับของอาทิตย์หน้าค่ะ ประสานงานตัดค่าน้ำค่าไฟผ่านบัตรเครดิตที่เชียงราย อันนี้ส่งเอกสารไปทางธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ รอประมาณ มีผลก็ประมาณ 1-2 เดือน แต่ตอนนี้ก็ต้องเราจะดูบิลก่อนว่าตัดหรือยัง ถ้ายังไม่ตัด ก็จะให้ ทางตั้นนะคะดำเนินการก็คือเบิกจ่ายไปก่อน ระหว่างรอการตัดผ่านบัตรนะคะ ติดต่อซ่อม GPS ประสานแล้วนะคะ ทางศูนย์ อันนี้จุนขอประสานอีกรอบนึง เพราะว่าพี่กิจแจ้งแล้วว่าถ้าเกิน 500 บาทก็จะไม่ซ่อมนะคะ เดี๋ยวจุนประสานให้ หาซื้อโนอาอาอาทิตย์หน้าได้ของนะคะ ประมาณ 3-4 วัน 3-5 วันนะคะ เริ่มประกันรถ Civic อันนี้รอพี่ก๊อฟ confirm ว่าจะเลือกราคาไหน ซึ่งราคาก็ไม่ห่างกันมาก 16,000 ถึง 17,000 กับ 18,000 รอพี่ก๊อฟ confirm หรือว่ามอบหมายให้คนไหน ที่สามารถตัดสินใจได้ ประสานเรื่องลำโพงสอบถามว่ามีสินค้าอะไรให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็รถคุณอินนะคะ พี่ก๊อฟนี่ก็ต้องต่อภาษีแล้วตรวจแล้วก็นำรถไปตรวจสภาพเพราะต้นเดือนหน้านี้คือ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินเรื่องเดี๋ยวจุนตั้งเบิกให้พี่กิตไปดำเนินการ ลงวันเกิดเพื่อนๆพี่ก๊อฟในตารางอันนี้จุนทำเรียบร้อยแล้วค่ะ weekly สัปดาห์นี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ